สำหรับการใส่ข้อความและสัญลักษณ์ ใน software ZW3D เรามีคำสั่งให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการใส่ข้อความโดยมีลูกศรชี้ โดยการใช้คำสั่ง Label หรือในส่วนของ GD&T โดยการใช้คำสั่ง Feature Control รวมถึงการให้สัญลักษณ์พื้นผิวด้วยคำสั่ง Surface Finish หรือแม้กระทั่งในส่วนของการสร้าง Datum Tag เราก็สามารถใช้คำสั่ง Datum Feature ได้ เราสามารถใส่ Annotation และ symbol ได้ง่ายๆ ผ่านทางแท็บ Dimension ซึ่งเราสามารถให้รายละเอียดไม่ว่าจะเป็น Label Coordinate Label Feature Control Datum Feature Datum Target หรือแม้แต่สัญลักษณ์ Surface Finish ซึ่งในที่นี้เราจะยกตัวอย่างสำหรับ Feature Control ก่อนอื่นให้เราทำการสร้าง Projection View มาที่แท็บ Layout เลือก Projection จากนั้นเลือก Base View แล้ววาง View ลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค จากนั้นให้กลับมาที่แท็บ Dimension เลือก Feature Control แล้วทำการเลือก Reference ในการ control พื้นผิว ในที่นี้เลือกขอบด้านล่างของชิ้นงาน จากนั้นลากเมาส์ออกมา เพื่อกำหนดตำแหน่งของ Feature Control เสร็จแล้วคลิกวาง จากนั้นเลือกสัญลักษณ์ ในที่นี้เลือกเป็นสัญลักษณ์ความเรียบผิว Flatness เสร็จแล้วเรากำหนด Tolerance ได้ จากนั้นกดปุ่มโอเค และคลิกอีกหนึ่งครั้งเพื่อออกจากคำสั่ง นอกจากนี้เรายังสามารถปรับการชี้ของลูกศรได้ โดยการคลิกเมาส์ขวา เลือก Insert Jog Point จากนั้นเลือกตำแหน่งในการเพิ่มจุด แล้วแดกจุดมาในตำแหน่งที่ต้องการ เราจะได้ Feature Control ดังรูป